สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะสำหรับคุณคนโสดนะคะ ชาวโสดทั้งหลายที่เป็นชาวธาตุลมนะคะ คลิปนี้เป็นของพวกคุณนะคะ ชาวธาตุลมนะคะก็คือ ชาวราศีมิถุน ราศีตุลและราศีกุมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่นะคะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ เป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็จะไม่เหมือนของไทยเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ จะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่เนาะ มาค่ะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะว่า ดวงความรักของเพื่อนๆคนโสดชาวธาตุลม ในช่วงเดือนมีนาคม 64 นี้นะคะ ความรักของคุณจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะ จะได้พบได้เจอใครไหม จะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะ ในส่วนของดวงรายปีนะคะ อัปโหลดไว้ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่ playlist หน้าช่องนะคะ เพราะว่ามีบางท่านอาจจะแบบยังไม่ได้ดูใน playlist เนาะ เห็นมีแบบบางท่านถามกันเข้ามานะคะ ว่ามีราศีนี้หรือยัง มีนักษัตรนี้หรือยังนะคะ อัปโหลดไว้หมดแล้วนะ เพื่อนๆไปที่หน้าช่องนะคะ แล้วก็ไปที่ playlist ดวงรายปี 2564 นะคะ ก็จะมีดวงรายปีของ 12 ราศี 12 นักษัตร แล้วก็วันทั้ง 7 นะคะ สามารถเข้าไปดูในนั้นได้เลยนะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ขอดูนะคะ พลังงานในฝั่งของคุณคนโสดชาวธาตุลมของเราหน่อยค่ะ พลังงานความรักนะคะในฝั่งของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ อุ้ยใบแรกขึ้นมาเป็นเดอะซันมาเลย โอ้ ตามมาด้วย1เหรียญน่ะ มันช่างดูดี ว้าว 1ไม้เท้า เฮ้ย มันดูดีมากๆ โอ้ my god 8ไม้เท้าอีกต่างหาก อู้ สุดยอดไปเลยจ้า ชาวธาตุลม ความรักของคุณ อ่ะ ตามมาด้วย1ถ้วยนะคะ ดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งทุกใบเลย บอกเลยเพื่อนๆชาวธาตุลมนะคะ ในช่วงเดือนมีนานี้นะคะ คุณคนโสดทั้งหลาย ยิ้มใช่ไหมคะ เดือนนี้ สถานการณ์ความรักนะคะของคุณนะเป็นอะไรที่มันกำลังมีการเริ่มต้นของความรักอะมีการเริ่มต้นสานความสัมพันธ์เนาะ เริ่มต้นพูดเริ่มต้นคุยเริ่มต้นทักทายมีการหยอดมีการจีบมีการส่งมุก อะไรหากันนะระหว่างคุณ กับ คนที่เขาเข้ามาปิ๊งคุณเนี่ยมาชอบคุณเนี่ย หรือว่าถ้าคนโสดนะคะท่านไหนที่ โสดมานานเนาะไม่ได้มีใครเข้ามานะคะ ในช่วงจังหวะเดือนมีนาคมนี้นะ จะมีคนมา ถูกตาต้องใจคุณแล้วก็อยากจะสานความสัมพันธ์กับคุณมากๆเลยนะคะ ใครคนนั้นนะคะเขาอาจจะเล็งคุณ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ แล้วมันก็จะมีการ ติดต่อทักทายส่งข้อความหาคุณโดยที่คุณนะคะไม่ได้รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อนเลยนะว่าเขามาแอบชอบคุณน่ะ ใครคนนั้นเขารู้สึกว่าคุณนะคะเป็นคนที่ ไปตรงไหนก็รู้สึกสว่างสดใสอ่ะเขามองเห็นว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ ดูน่ารักดูมีความสดใสร่าเริง มีอะไรอะไรน่าสนใจในตัวคุณนะ เป็นจุดสนใจอะที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบเฮ้ยถูกชะตานะคะ อยากจะขอสานความสัมพันธ์กับคุณต่อนะ ในช่วงเดือนนี้ เนี่ยมันมีแต่ไพ่ของการเริ่มต้นทั้งนั้นเลยสิ่งดีๆทั้งนั้นเลยกำลังจะมาแล้วหรือว่าถ้าไม่ได้มีใครแอบปิ๊งคุณก็อาจจะเป็นคุณเนี่ยแหละที่ไปแอบปิ๊งใครเขาหรือเปล่าและตัวคุณนะคะอาจจะกำลังพยายามที่จะเดินหน้านะคะจีบคนคนนั้นนะ ก่อนหน้านี้นะคะคุณอาจจะแค่เล็งแลเขาไว้นะแต่ยังไม่ได้จีบเนาะจังหวะเวลามันอาจจะยังไม่ได้แต่ว่าในช่วงเดือนนี้นะคะเหมือนว่าตัวคุณพร้อมแล้วแหละ ที่จะบุกที่จะลุยแล้วนะฉันจะจีบเธอแบบจริงจังแล้วนะฉันจะแบบ ออกตัวแล้วนะในช่วงเดือนนี้นะคะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณ เล็งใครไว้อยู่แอบชอบใครไว้อยู่เดือนนี้สามารถเริ่มต้นได้นะ มันจะมีการทักหาติดต่อสื่อสารนะคะกันเกิดขึ้นเนาะ คุณอาจจะอยู่ๆก็ นึกทักหาเขานะคะแบบกระทันหันเลยก็ได้นะ มันก็อาจจะเป็นไปได้เนาะทั้งมีคนมาจีบคุณและคุณไปจีบใครเขาก็เป็นไปได้ การเริ่มต้นนี้นะคะ มันดูสวยงามเลยนะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ของคุณคนโสดชาวธาตุลมในเดือนนี้นะ เหมือนว่าตัวคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์นะ อาจจะมีโชคมีลาภนะคะ ในช่วงเดือนนี้เนาะ อาจจะเป็นโชคลาภ จาก คนที่ เด็กกว่าคุณก็ได้นะ หรือว่าอาจจะมีโชคมีลาภจากเด็กอะเด็กนำโชคมาให้อะหรือว่าคุณ อยากจะซื้อลอตเตอรี่ให้เด็กนะคะ ให้ลูกให้เด็ก ให้เขาเลือกลอตเตอรี่ให้ก็ได้นะ เนี่ยอาจจะมีโชคจากเด็กนะคะ ลองดูนะจ๊ะ ลองเสี่ยงโชคกันดูเล็กๆน้อยๆพอหอมปากหอมคอก็พอนะ ไปต่อค่ะ เราไปดูกันซิว่าแล้วคนที่จะเข้ามานะคะ ในช่วงนี้ เป็นชาวธาตุใดราศีใดได้บ้างเนาะ เป็นคนประมาณไหนอะลักษณะประมาณไหน ขอดูหน่อยจ้า คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ โอ้ The Strength นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ ตามมาด้วย9ดาบ 5ดาบ คิงไม้เท้า และ7ไม้เท้านะคะ ใครคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้เนาะ หรืออาจจะเป็น ชาวธาตุลมด้วยกันก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้เนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ใครคนนั้นนะคะที่จะเข้ามา ได้พบได้เจอกับคุณในช่วงนี้ เหมือนว่า ในบางท่านนะคะ ใครคนนั้นของคุณน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ อายุ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณก็ได้นะ หรือว่าอาจจะอายุมากกว่าคุณนิดหน่อยเนาะ ก็เป็นไปได้ ใครคนนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่บ้างานบอกเลย เขาเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ อาจจะเป็นหัวหน้า เป็นผู้จัดการ เป็นหัวหน้าแผนกนะคะ เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารเนาะ เป็นคนที่ชอบทำงานนะคะ ทำงานดี ทำงานเก่ง ขยัน ซื่อสัตย์ อดทนนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะ คนคนนี้ เขาเป็นคนที่ชอบคิดวางแผนการต่างๆนะคะ ในเรื่องการทำงาน และเขาเป็นคนที่ จริงจังอะ จริงจังซีเรียสกับในเรื่องของการทำงานมากๆ คนคนนี้บอกเลย และคุณกับเขานะคะ อาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะ ในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะ อาจจะมีความต่างเนาะ อาจจะมีแบบความชอบความคิดทัศนคติอะไรที่มัน ค่อนข้างขัดแย้งกันอยู่บ้างนะ อาจจะทำให้คุณกับเขานะคะ เกิดปัญหา ความขัดแย้งอะไรกันเกิดขึ้นได้นะ ซึ่งมาจากในเรื่องของความคิดแล้วก็ทัศนคติของคุณทั้งคู่นี่แหละที่ มุมมองอะในแต่ละเรื่องของคุณกับเขาอะมันมองต่างกัน แล้วก็ใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาอาจจะ ทุ่มเทเวลาให้กับเรื่องงานเป็นส่วนใหญ่นะ ก็เลยอาจจะทำให้ตัวคุณนะคะ เครียดไปบ้างนะ เหมือนว่าเขาไม่ค่อยเอาใจใส่ ไม่ค่อยสนใจเราเท่าที่ควร แต่จริงๆแล้วคนคนนี้เขา ไม่ได้ไปเหลวไหลอะไรทั้งนั้นนะ เขาทำงานจริงจังกับงาน เขาเป็นคนที่ซีเรียสกับงานมากๆ แล้วก็ ตัวคุณก็อาจจะเครียดเนี่ยแหละ ไอ้เรื่องที่คุณกับเขานะคะ ไม่เข้าใจกันเนาะ บางทีอาจจะพูดอะไรเล็กๆน้อยๆ หรือว่า เสนอความคิดเห็นในเรื่องอะไรกันก็ตาม แล้วก็แบบมันมีความขัดแย้งไม่ลงรอยกันอยู่บ้างนะ ก็อาจจะต้องใช้ความพยายามกันดูนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ มันอาจจะทำให้คุณเครียดไปบ้างเนาะ เวลาที่คุณ พยายามจะเข้าหาเขา แต่ดูเหมือนเขาอาจจะเฉยๆกับคุณเนาะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีปฏิกิริยาท่าทีอะไร ก็ต้องลองใส่ความพยายามกันดูสักตั้งนะคะ กับคนคนนี้เนาะ ไปต่อค่ะ ขอดูแนวโน้มหน่อยสิ แนวโน้ม ในอนาคต ความสัมพันธ์ แนวโน้มนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง กับความสัมพันธ์นี้คะ อุ๊ย ออกมาเลย Temperance นะคะ ใครคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีธนูก็ได้นะ อัศวินเหรียญนะคะ Wheel of Fortune The Emperor เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะเนี่ย The Lover นะคะ อาจจะเป็นชาว ราศีมิถุนนะ เป็นชาวธาตุลมเหมือนคุณก็ได้เนาะ เอาคำนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนว่าโชคชะตานะคะ มันจะนำพาให้คุณทั้งสองคนนะได้มาเจอกันนะ หรือจะเรียกว่าการที่คุณทั้งสองคนได้มาพบมาเจอกัน มันเป็นพรหมลิขิตนะคะ ที่เบื้องบนเขาขีดเอาไว้แล้วเนอะ ให้คุณสองคนต้องมาพบมาเจอกันนะ ในบางท่านนะคะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้จากการเดินทางด้วยก็ได้นะ ตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานแบบเดินทางไปนั่นมานี่อยู่ตลอดเนาะ เป็นคนที่ อยู่ไม่ติดที่เนาะ อาจจะด้วยลักษณะการทำงานของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็จากการเดินทางของคุณเนี่ยแหละ จะทำให้ได้พบกับใครคนนั้น แล้วก็จะมีการ มามอบความรักความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ใครคนนั้นของคุณน่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติที่มา อยู่ในประเทศไทย หรือว่าเขาอาจจะเป็น ชาวต่างชาติเลยที่อยู่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ และคุณทั้งสองคนนะคะ อาจจะได้มาพบมาเจอกัน ด้วยโชคชะตานะคะ นำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันเนี่ยแหละ ในบางท่านนะคะ ดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย เปลี่ยนแปลง อาจจะเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งใหม่ หรือว่าย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยก็เป็นไปได้นะ ประมาณนี้ ดูแล้วนะคะ แนวโน้มเนี่ย คนที่คุณได้พบได้เจอคนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นคนใหญ่คนโตด้วยนะ เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตก็ได้นะคะ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้ เป็นคนที่มียศ มีศักดิ์ มีตำแหน่งอะมีลูกน้องบริวารเยอะนะคะ เป็นคนที่ มีลูกน้องนะคะ ให้ความเคารพนับถือ มีผู้คนแบบถือหน้าถือตาเขาเยอะนะ เป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมด้วยก็เป็นไปได้ และใครคนนั้นของคุณนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบ คอนโทรล ชอบควบคุมคุณมากเกินไปด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ในบางครั้ง เพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะ แต่ดูแล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันน่าจะดำเนินกันไปได้ดีอยู่นะ เพราะว่ามันจะมีการปรับจูนนะคะ ระหว่างคุณทั้งคู่นะ มีการพยายามจะปรับนะคะ ในส่วนของคุณ ปรับในส่วนของเขาเนาะ อะไรที่เคยทำให้คุณสองคนนะคะ ขัดแย้งกันนะ มันจะมีการลองปรับกันนะคะ ปรับตรงนี้นิด ปรับตรงนี้หน่อยเนาะ เพื่อให้คุณทั้งสองคนนะคะ ได้มาเจอกันที่จุดกึ่งกลางนะ แล้วก็สามารถที่จะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์นี้กันไปต่อได้ เพราะว่าคุณทั้งคู่อะ มีความรักให้แก่กันเป็นพื้นฐานเลยนะ แล้วคนคนนี้ที่คุณได้พบได้เจอเนี่ยอาจจะแบบ เจอปุ๊บแล้วก็รู้สึก ปิ๊งเลยก็ได้นะ พอเจอปุ๊บแล้วก็รู้สึก ถูกชะตา รู้สึกเหมือนมัน มีแรงดึงดูด มันมี passion มันมีแรงปรารถนาอะไรระหว่างกันของคุณกับเขานะ เป็นอย่างมากเลยนะ ประมาณนี้เลยนะจ๊ะ โชคชะตานะคะ ก็จะนำพา คนคนนี้เข้ามาให้คุณได้พบได้เจอนะคะ ได้สานความสัมพันธ์กันเนาะ มันก็อาจจะมีอุปสรรคกันบ้างนะคะ ในเรื่องของความ ไม่เข้าใจกัน ทัศนคติที่มันแตกต่างกันไปบ้างเนาะ ก็ขอให้คุณนะคะ ลองปรับจูนกันดูนะ แล้วก็ให้ยึดความรักของคุณทั้งคู่นะคะ เป็นพื้นฐานนะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ดูดีอยู่นะ มาขอไพ่ Romance Angel กันเลยดีกว่ามา เพราะทุกอย่างมันก็ดูโอเคแล้วนะ ไพ่ Romance Angel อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับ เพื่อนๆนะคะ ชาวโสดของเรา Reconciliation Passion ใช่แล้ว You deserve love สิ่งที่ไพ่เขาอยากแนะนำนะคะ ใช่แหละคุณสองคนน่ะ มันก็ไม่แน่นะ การที่คุณทั้งสองคนได้มาพบเจอกันน่ะ มันคือโชคชะตา มันคือพรหมลิขิต และคุณสองคนเนี่ยแหละ ก็อาจจะเคยเป็น คนรักเก่าอ่ะ จากอดีตชาติกันก็ได้นะ คุณกับเขาอาจจะเคยรักกันมาก่อนในชาติใดชาติหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามกันมานะ จนได้มาพบมาเจอกันนะคะ ในชาตินี้นะ คุณก็เลยจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเคยหรือว่ารู้จักกับคนคนนี้มานานแสนนานแล้วนะ แน่นอนคุณทั้งคู่นะคะ พบเจอกันมีแรงดึงดูดเข้าหากันอย่างมากเลย รู้สึกปลื้ม รู้สึกชอบอะ รู้สึกดีกับคนคนนี้แบบบอกไม่ถูกนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าคุณสงสัยในความรักนี้นะคะ ขอให้เชื่อเถอะ ว่าคุณนะคะ เป็นคนที่คู่ควรกับความรักนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้พบได้เจอกับใครคนนั้นนะคะ ในเดือนนี้นะ ลองลุยดูนะคะ คนคนนี้กับคุณ อาจจะสานสัมพันธ์กันไปได้แบบยาวๆเลยทีเดียวนะ มาขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมคะ Journey ลองออกไปท่องเที่ยวดูเนาะหรือว่าออกเดินทางดูนะคะ จะทำให้คุณน่ะได้พบเจอกับสิ่งที่คุณนะคะ ตามหาหรือว่าเฝ้ารออยู่นะ อารมณ์ประมาณว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะอยู่แต่กับที่เนาะ ไม่ได้ไปไหนนะคะมันก็อาจจะไม่ได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะฉะนั้นนะคะในช่วงเดือนนี้ ออกเดินทาง ไปเที่ยวนะคะไปพักผ่อนนะหรือว่าไป สถานที่ที่คุณชอบก็ได้นะคะไม่ต้องไกลก็ได้นะ ลองไปแบบเปิดหูเปิดตาเนาะไปพบเจอผู้คนใหม่ๆภายนอกดูบ้างนะคะ การออกเดินทางของคุณก็จะทำให้คุณนะคะ ได้พบเจอกับสิ่งที่คุณ ไม่คาดคิดมาก่อนก็เป็นไปได้นะ ลองดูนะจ๊ะ โอเคค่ะพลังงานของเพื่อนๆชาวโสดนะคะก็เป็นประมาณนี้นะ ดูดีนะคะเอาใจช่วยนะให้เพื่อนๆได้พบได้เจอกับใครคนนั้นในเร็ววันนะคะ โอเค เป็นประมาณนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดติดตามนะคะกดติดตามกด Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปจากทาง channel นี้กันนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคลก็สามารถ เข้าไปดูภาพสินค้าที่โพสต์ของทางหน้าช่องได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปที่เพจ Facebook ก็ได้ชื่อเพจว่ากัวซาหน้าใส ยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะหรือว่า เพื่อนๆนะคะจะไป ทัก inbox นะคะสอบถามสั่งซื้อ ในเพจ Facebook ก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ สนใจอยากจะติดต่อจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะก็ add ไลน์มาเนาะ Line ID ก็อยู่ใต้ description นี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งเพจนะคะเป็นเพจชื่อเดียวกับช่องนี้เลยนะคะชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะเพื่อนๆก็สามารถไปกดติดตามเพจกันได้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะอิจฉาคุณคนโสดหนักมากบอกเลยคลิปนี้ <laughs> โอเคขอให้ทุกท่านมีความสุขได้พบเจอกับความรักที่ดีนะคะได้พบเจอกับใครคนนั้นนะคะที่คุณรอคอยอยู่ในเร็ววันนะคะบ๊ายบายค่ะ